ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ RSV ระบาดเด็กป่วยกันฉ่ำลูกบางคนเพิ่งหายป่วยจาก RSV แต่ยังคงมีอาการไออยู่นานไหมกว่าอาการไอของลูกจะหาย เวลาที่ลูกๆนะติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจอาการไอหายช้าที่สุดบางคนนะคะไอนาน 1-2 สัปดาห์หรือว่าบางคนนะคะอาจจะไอนาน 2-3 สัปดาห์ วิธีบรรเทาอาการไอของลูกได้นั้นนะคะ ก็คือกระตุ้นให้ลูกนะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เสมหะข้นเหนียวลดน้อยลงคู่กับการใช้สเปรย์พ่นคอนะคะที่มีส่วนประกอบของ Propolis การศึกษาพบว่า Propolis นะคะช่วยแก้ไอแล้วก็บรรเทาอาการเจ็บคอลูกได้ และยังช่วยลดการอักเสบนะคะที่เยื่อบุทางเดินหายใจด้วย ลูกมีอาการไอจากน้ำมูกที่ไหลตกลงคอนะคะ การหยอดน้ำเกลือให้ลูกนะคะ หรือว่าการใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกนะคะ หรือว่าการล้างจมูกให้ลูกก็จะช่วยบรรเทาอาการไอลูกคู่กับการใช้ยานะคะ ตามแผนการรักษาของหมอ และถ้าลูกเพิ่งหายป่วยจากการติดเชื้อ RSV นะคะ อาจทำให้เกิดภาวะหลอดลมไวได้ ลูกจะมีอาการไอเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีอาการไอมากนะคะ ในตอนกลางคืน หรือไอเยอะนะคะ เวลาที่ลูกเล่นมาเหนื่อยๆแต่ถ้าลูกไอนานเกินกว่า 3 อาทิตย์แล้วนะคะ อาการไอลูกไม่ดีขึ้นนะคะ แบบนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจพาลูกหาหมออีกครั้งนะคะ สเปรย์พ่นคอแก้ไอเด็กนะคะ จิ้มได้ตะกร้าแม่ค่ะ